สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี แฟนคลับครับพบกับคลิปของพี่หลวงมาไกลนะครับ สำหรับคลิปนี้มาดูสถานการณ์แรงงานต่างด้าวหรือคนต่างด้าว ไม่อยากจะใช้คำว่าแรงงานนะครับเพราะว่าสถานะไม่ชัดเจนถ้าเป็นแรงงานต้องเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ทำตามกฎหมายแรงงานประเทศไทยแต่สถานะของ ข่าวในคลิปนี้นะครับกรณีของคนต่างด้าวแล้วกันลักลอบหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับโดยใช้วิธีการ ซุกซ่อนหลบซ่อนมาตาม รถยนต์นะครับเคสนี้เป็นแท็กซี่นะครับเป็นแท็กซี่ หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะจะมีการเช่าแท็กซี่นะครับ คือคนขับอ่ะไปเช่าแท็กซี่แล้วก็เอาแท็กซี่เนี่ยไปไปขนส่ง คนต่างด้าวเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะรถแท็กซี่อ่ะถ้าเกิดถูกดำเนินคดีอ่ะมันจะไม่มีความผิดไงงั้นก็เลยเอาแท็กซี่ไปขนคนต่างด้าวแล้วส่วนมากแท็กซี่เนี่ยถ้าขนเนี่ยตำรวจก็ไม่ค่อยสงสัยก็มองว่าเอ้ยเป็นการรับจ้างทั่วไปของคนแท็กซี่นั่นแหละ คราวนี้แหละ ไปจับได้แท็กซี่มันใส่มาได้ยังไงล่ะครับคันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบคนนะครับ เสร็จแล้วพอถูกจับได้เนี่ยนะโอ้โหร้องไห้กระจองงอแงเลยครับพม่าล้วนๆเลย นะจับได้พวกหนุ่มสาวชาวพม่านะครับพอโดนตำรวจจับได้นี่โอ้โหบ่อน้ำตาแตกครับร้องห่มร้องไห้ครับ ร้องไห้นี่ เพราะอะไรครับเพราะกลัวถูกตำรวจส่งกลับไปพม่า อุตส่าห์หนีมาจากพม่าครับไม่อยากจะเป็นทหาร ไม่อยากจะถูกเกณฑ์ทหารนู่นนี่นั่นใช่ไหมก็เลยหลบลี้หนีเข้ามา อยู่ประเทศไทยเอ้ยแต่คุณมาผิดกฎหมายเว้ยมาผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายของประเทศไทยอะครับนะอ้าวพอดำเนินการตามกฎหมายของประเทศไทยเอาไงไอ้พวก เอ็น จี โอ ไอ้พวกนักสิทธิทั้งหลายทั้งปวงคุณจะมาโวยวายอะไรไหมล่ะครับอ่าทำไมไม่ไปไปบอกมันล่ะไอ้พวกพม่าถ้าจะเข้าเมืองไทยเข้าให้ถูกกฎหมาย อ่าพอตำรวจจับอ่าดำเนินการตามกฎหมายประเทศไทยผลักดันออกนอกประเทศเอาอีกแล้วเดี๋ยวพม่า ยู เค แม่งก็มาร้องแรกแหกกระเชอเออด่าประจานประเทศไทยนู่นนี่นั่นอีกนะครับ อันนี้ก็คือสันดานของฝ่ายพม่านะครับนะเออรักตัวกลัวตายแต่มันไม่ได้มันไม่ได้คิดเลยว่ามาอยู่ประเทศไทยสร้างปัญหาประเทศไทยนะหลายๆกรณีเรามาเจอพม่าปากแจ๋วเออพม่าปากดีพม่าปากหมาโอ้โหออกมาต่อปากต่อคำออกมาด่าทอคนไทยแบบนู้นแบบนี้เราก็เจ็บช้ำน้ำใจพอสมควรแล้วนะครับคนพม่าเข้ามาประกอบอาชีพผิดกฎหมายครับเปิดโรงเรียนอย่างนี้แหละนะเออในคลิปข่าวต่างๆเป็นไงเปิดศูนย์ฝึกอาชีพนู่นนี่นั่นเปิดโรงเรียนสอนนู่นนี่นั่นซึ่งก็ผิดกฎหมายอีกครับเออมาลักลอบต่างๆนะนะเออลักเล็กขโมยน้อยนะครับเออลักวิ่งชิงปล้นซ้ำร้ายก็ก่อปัญหาอาชญากรรมอ่าเป็นไงล่ะครับเออเมาขึ้นมาก็ไปหาเอ่อฉุดเอ่อพรากสตรีอย่างเงี้ย <coughs> นะ เออหลายกรณีที่เกิดขึ้นเป็นข่าวเป็นข่าวซึ่งสังคมไทยมีบทเรียนจากต่างด้าวเถื่อนนะแรงงานเถื่อนแบบนี้มาพอสมควรแล้วนะครับเอ่อจะใจดีจะโลกสวยยังไงผมว่ามันก็ไม่ใช่นะครับนะเอ้าเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะว่าพม่าร้องกระจองงอแงเอ่อจะสงสารจะเวทนาหรืออะไรก็ก็ท่านก็ไปชมดูแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันว่าเออสภาพเนี้ยท่านรู้สึกอย่างไรก่อนจะรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกับพี่หลวงมาไกลกันด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับสนับสนุนรายการด้วยการ คิว อาร์ Code Donate ยังไงก็เรียนเชิญนะครับช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตนะค่าไฟฟ้านะครับค่าโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆช่วยๆกันหน่อยนะครับนะรับชมโฆษณาให้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติรับชมรับฟังครับชมคลิปให้จบแล้วคอมเมนต์มาคุยกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ยังมีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะเพราะว่าก็ยังมีคนลักลอบขนแรงงานเข้ามากัน ล่าสุดตำรวจเนี่ยไปจับแรงงานต่างด้าวได้สิบหกคน แล้วคุณผู้ชมเชื่อมาว่าจังหวะที่ตำรวจเรียกมาที่โรงพักกันอะแต่ละคนร้องไห้โฮออกมาเลยคือเราก็งงเฮ้ยร้องไห้ทำไมอะปกติก็ไม่ได้ไป แบบแจ้งข้อหาอะไรอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะผลักดันกลับประเทศตัวเองนะเขาบอกเหตุผลก็คือไม่อยากกลับประเทศตัวเองคุณผู้ชมไปดูช่วงนี้กันหน่อยครับว่าบรรดาแรงงานต่างด้าวต่างคนต่างร้องไห้ออกมากัน
ร้องไหม ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องไม่ร้อง
อุ้ยตาย
เหมือนอุปทานหมู่เลยอะ
เออ น่าจะเริ่มจาก ไม่กี่คนร้องไห้แล้วที่เหลือร้องไห้ตาม เพราะว่าไม่อยากกลับประเทศรู้นี่ว่าชะตากรรมหลังจากนี้ก็คือ ตำรวจก็คงจะส่งกลับประเทศกันไปอะนะ โอ้โหแล้วคนที่ร้องไห้ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายทั้งนั้นด้วยนะ เสียงร้องไห้โฮดังลั่นโรงพักบางปะหันเลย จนทั้งตำรวจทั้งนักข่าวต้องไปช่วยปลอบใจบอกว่าใจเย็นๆนะ ก็เข้าเมืองแบบนี้ผิดกฎหมายเนี่ยก็ต้องถูกจับละสิ สิบหกคนนี้เป็นผู้ชายสิบสามผู้หญิงอีกสามครับ หลบหนีเข้าเมืองมาจากทางช่องทางธรรมชาติในเขตพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ นั่งรถกันมาทั้งหมดห้าคันขับตามกันมาบนถนนสายเอเชีย แต่ถูกสกัดจับได้สองคันอีกสามคันหนีไปได้ครับ และรถที่จับได้ก็เป็นรถแท็กซี่เขียวเหลืองกับรถเก๋งสีบรอนเงิน คนขับชื่อว่าสมปองแก้วมอนอีกคันหนึ่งชื่อว่าจีรศิลป์พอยอมชื่น ก็นำตัวทั้งคู่มาสอบสวน เขาบอกว่าได้ค่าหัวหัวละเก้าร้อยบาท อ่ะสิบหกคนก็คูณกันเข้าไปครับ แบ่งๆกันไปนะ สุดท้ายตำรวจก็ทำเรื่องนะครับ คนขับรถก็ต้องโดนแจ้งข้อหาแหละ ส่วนบรรดาแรงงานเหล่านี้ก็แน่นอน เดี๋ยวให้เจ้าที่ตม.ผลักดันกลับประเทศกันครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจทางหลวงนะครับตาไวครับไปพบแท็กซี่ที่อาศัยช่วงเทศกาลครับขนแรงงานต่างด้าวอัดกันมาเต็มคันรถเมื่อแสดงตัวเข้าไปตรวจค้นนะครับก็ไปพบนายอุดมจันทนงอายุ สี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่แล้วก็ไปเจอกับแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเป็นชายแล้วก็หญิงรวมๆทั้งหมดในเก้าคนนะทยอยลงมาทีละคนทีละคนนะครับ
ค่ะ
รถคันเดียวแท็กซี่คันเดียวเนี่ยนั่งได้เก้าคนอ่ะ
ตอนแรกดิฉันเนี่ยดูจากภาพเนี่ยเข้าใจว่ามาประมาณแบบ
อ่า
สามสี่ คนเหมือนเวลาเรานั่งแท็กซี่ทั่วไปปรากฏว่า
ครับ สี่คนห้าคนนี่แท็กซี่เขาไม่รับแล้วนะ
ใช่ อันนี้คืออัดมาแน่นทั้งหมด เก้า คนนะคะคุณผู้ชม
อ่า แล้วก็ไปพบกับหมวกแก๊ปที่เขียนคำว่า ซี ไอ บี
อืม
นะครับ ซี ไอ บี คือตำรวจสอบสวนกลางวางอยู่ที่หน้าคอนโซลรถฝั่งคนขับด้วยหนึ่งใบนะครับก็เลยจับกลุ่มนะครับไปจับได้ที่ถนนพหลโยธินขาเข้าช่องทางคู่ขนานครับที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพอไปสอบถามแรงงานเนี่ยก็ไม่มีเอกสารแสดงตัวด้วยตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานายอุดมคนขับรถแท็กซี่รู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุมส่วนแรงงานต่างด้าวทั้งเก้าคนครับถูกแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ตัวของคนขับรถคุณอุดมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปกติเนี่ยตัวเองขับแท็กซี่โดยสารอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะแต่เพิ่งมารับงานรับแรงงานต่างด้าวมาสองครั้งเท่านั้นรอบนี้เนี่ยรับแรงงานต่างด้าวมาจากคลองระพิพัฒน์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากำลังพาไปส่งที่ไซต์งานในเขตอำเภอลำลูกกาและที่ย่านคลองพระยาสุเรนก็มีรถกระบะหลังคาแคลรี่บอยเนี่ยค่ะเขาจะขับมามาส่งแรงงานต่างด้าวให้กับเขาซึ่งเป็นการส่งมาแล้วเขาจะไปส่งให้อีกทอดหนึ่งนัดหมายกันทางโทรศัพท์ก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครได้ค่าจ้างกับการรับส่งเนี่ยได้ค่าหัวแรงงานต่างด้าวคนละสี่ร้อยบาทค่ะ
คือจะมีพี่คนหนึ่งครับเขาจะเอ่อเขาวิ่งอยู่แล้วแล้วก็เขาแนะนำให้เราไปรับเพราะว่าเขาปีใหม่เขากลับบ้านครับ
อ๋อนี่เรามาทำกี่ครั้งแล้วครับจริงจังเลยคุยกันตรงๆเลย
ใช่ครับผม อันนี้ อันนี้เป็น ตั้งแต่ปีใหม่มีมีครั้งนี้ครั้งแรกครับแล้วก่อนปีใหม่แล้วสองรอบครับผมแต่สองรอบนั้นเขามีเอกสารเพราะเอกสารเป็นกระดาษเป็นขาวๆครับ
นี่เราได้ค่าหัวเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อเที่ยวนี้ไม่มีคือมันมาบางคนก็นี่ไหนเห็นไหมบางคนก็บอกว่ามีแบบนี้อันนี้ก็มี
ได้ค่าหัวเท่าไหร่ครับพี่
สี่ร้อยครับผม
ได้หัวละสี่ร้อย
ได้ครับผม
ส่วนหมวกแก๊ปนะครับที่เขียนคำว่า ซี ไอ บี ตำรวจสอบสวนกลาง ตัวของคนขับรถแท็กซี่เนี่ยบอกว่าซื้อมาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอามาตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ค่ะ
ส่วนแรงงานต่างด้าวเนี่ยบอกว่าตัวเองนะครับได้เสียค่านายหน้าคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เดินทางมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
อืม ทีมงานบอกว่า เอ๊ะทำไมคนขับแท็กซี่เขาไม่แบ่งเป็นสองคันล่ะ จะได้เนียนๆ
ค่าหัว ค่าหัวมันเยอะไง
ดิฉันคำนวณแล้ว เก้าคูณสี่ร้อย ก็ถ้าได้ค่าหัว
ครับ
สี่ร้อย เนี่ย สามพันหกร้อย แล้วนะ
อืม
การที่วิ่งแท็กซี่ได้ สามพันหกร้อย มันไม่ใช่ง่ายๆนะปัจจุบันอ่า
อืม
มันก็ต้องเป็นการหารายได้
ก็แลกกันก็มันดูไม่เนียน แต่ว่าค่าค่าเขาเรียกอะไรค่าตอบแทนมันสูงไง
ค่ะ
ก็เลยจูงใจแต่ว่าตำรวจตาไวแล้วก็เอ๊ะมากันตั้ง <laughs> สี่ห้ามาตั้งเก้าคน
ค่ะ
มันผิดสังเกตหรือเปล่า
มันก็เลยมาถูกจับนะคะ มาเกมเอาซะตอนนี้
ครับ